ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมอสโตแคริเอเตอร์ชานลกับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไวในช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับผมทําการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สําคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อทักหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับโอเคครับวันนี้เราจะมาทําการเสี่ยงทายสิตันิว สถานการณ์ชีวิตที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะมาเสี่ยงทายกันสด,สดๆเช่นเคยมาลุ้นกันว่าสถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่เออถ้าตรงก็รับไว้แต่ถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตรับสิ่งดีๆน้อมรับสิ่งดีๆกันไปนะครับโอเคซิตเูเอนชิฟวันนี้เป็นสถานการณ์ที่มีใครบางคนอยากบอกรักคุณมีใครบางคนอยากบอกรักคุณเออมาเสี่ยงทายกันเลยนะครับ ซเชันชิวันนี้มีใครบางคนอยากบอกรักคุณจะเป็นสถานการณ์ชีวิตของคุณหรือไม่มาดูกันนะครับอืมตอนนี้คุณรู้สึกพึงพอใจในชีวิตของตัวคุณเองเป็นอย่างมากกับไพ่หกไม้เท้านี่ six of wands โดยรวมในภาพรวมคุณค่อนข้างพอใจในความเป็นตัวของตัวเองหลายท่านพึงพอใจในหน้าที่การงานหลายท่านพึงพอใจในการเงินหรือแม้แต่ความยินดีด้านอื่นๆเช่นลูกหลานได้ดิบได้ดีญาติพี่น้องมีความสุขความเจริญดีอะไรแบบนี้ดวงชะตาควรเป็นแบบนี้นะเวลานี้ท่านใดมีความเครียดอยู่เป็นไปได้ว่าความเครียดกําลังจะมาลายหายไปในเร็วๆนี้นะครับมีโอกาสแก้ปัญหาได้อืจะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ มีใครบางคนอยากบอกรักคุณเป็นไปได้นะเนี่ยหกไม้เท้าเมื่อกี้จะมีความยินดีเกิดขึ้นนะเฮ้ hey. สี่ถ้วยมีใครงอนใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้มีใครงอนใครอยู่หรือเปล่าสี่ถ้วย f o u r of cups ไม่คุณงอนเขาก็เขางอนคุณหรืออาจจะไม่เกี่ยวกันเลยต่างคนต่างยุ่งอยู่อะไรแบบนี้แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับจากใบแรกเมื่อกี้ที่เป็นหกไม้เท้านะ หไม้เท้า,เาตามด้วย4ี่ถ้วยบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือต่างคนต่างกำลังมีธุระมากมายซึ่งกำลังเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จทำให้มีเวลาให้กันน้อยไปสักหน่อยหรือเปล่าทาให้เกิดการไม่พอใจกันหรือง,งอนกันเล็กๆน้อยๆซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะครับมาดูกันต่อนะอืมน่าสนใจวันนี้จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่มีใครบางคนอยากบอกรักคุณดูตั้งแต่ต้น,นจนจบอย่าก,กดข้ามนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อนะอืมมารับพลังงานดีๆไปด้วยกันโอ,โอ้หนึ่งถ้วยมีใครบางคนกําลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเอ,อมีใครบางคนกําลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆและความสัมพันธ์นี้อาจจะทําให้ค่อนข้างว้าวุ่นใจก็ได้มีความสุขก็ด้วยเกิดขึ้นเรียกว่ามีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นรักก็รักนะครับแล้วก็มีความสุขแต่บางทีก็งอนกันอื คู่เข้าใหม่ปลามาันหรือเปล่าเอะไม่ธรรมดาแล้วก็เออมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างยังไม่รู้นิสัยใจคอกันมากเพียงพอเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ชั้นเพื่อนกาลยนานมิตรหรือแม้แต่กําลังจีบกันก็เหอะหนึ่งถ้วยออกมาขนาดนี้ความสัมพันธ์ใหม่ๆกําลังดําเนินไปอย่างแน่นอนอืมแล้วจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรมาดูกันซิว่าใช่สถานการณ์ของคุณไหมมีใครบางคนอยากบอกรักคุณ หรือบอกรักกันไปแล้วด้วยเหออเออนี่เดี๋ยวไม่จะเชื่อนสายมูมาเจอกัน คุณก็มูเขาก็มูต่างฝ่ายต่างชอบมูและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ชอบการดูดวงมากๆไม่ว่าจะมาดูคลิปตามออนไลน์หรือจะไปดูกับหมอดูดจริงๆก็แล้วแต่ทั้งคุณและเขาเชื่อเรื่องโชคชะตาเชื่อเรื่องการมูนะครับกาทำอย่างไรให้ชีวิตประสบความสำเร็จขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้เดี๋ยวไม่จะเชื่อออกมาการันตียืนยันว่าถ้าคุณเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยมูเคยขอพรใดๆไว คุณมีโอกาสได้นะครับมีโอกาสสาเร็จสูงมากหนึ่งถ้วยเมื่อกี้เนี่ยผมตีความอีกอย่างได้ว่านอกจากเป็นความสัมพันธ์ใหม่แล้วบางท่านกําลังตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนดีหรือไม่ดีมีโอกาสที่จะลังเลอยู่ m ม g จิเเชียนออกมาบอกเลยว่าดีการตัดสินใจของคุณจะถูกต้องจะแม่นยำนะครับลงมือทำได้เลยในสิ่งที่ดีตราบใดที่สิ่งนั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นความปรารถนาดีที่มีให้กับใครสักคนหนึ่งคุณสามารถทำได้ แล้วใครใครที่อยากบอกรักคุณมีใครบางคนอยากบอกรักคุณตอนนี้โหโหเด็ก oh ทือเรียนเพเทอเพนเ a c ล e s ช่วงเวลานี้คุณมีความเกี่ยวข้องด้านการงานการเงินธุรกิจผลประโยชน์กับใครอยู่หรือไม่อย่างไร คุณมีหุ้นส่วนเป็นคนที่น่าสนใจหรือไม่อย่างไรหุ้นส่วนคุณเป็นคนที่น่ารักหรือไม่ลูกค้าคุณเป็นคนที่น่ารักถูกสเปกหรือไม่ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอายุน้อยกว่ามีโอกาสที่เขาหรือเธอจะหลงรักหลงชอบคุณแต่ยังไม่กล้าเผยใจนะครับอาจจะด้วยสถานะที่ความเป็นเพื่อนค้ำคอกันอยู่หรือย,ยังไม่รู้จักกันมากเพียงพอน่าสนใจวันนี้ผมว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะถึงจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่เอี่ยมนะ หมายความว่าอาจจะต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคุ้นเคยคุณนหะนคุณตากันอยู่บ้างแต่ยังไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนยังไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนให้ภัยเราเรื่องมาสิครับว่าวันนี้จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่อืมโอ้มีคนคิดมากมีคนอยากพักผ่อนมีคนกังวลสี่ดาบทั้งสี่ดาบสี่ถ้วยคุณงอนกันอยู่หรือไม่คุณมีปัญหาใดๆลึกๆที่กินใจกันอยู่หรือไม่ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กนะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ,อาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันความชอบไม่ตรงกันแม้แต่ไม่มีเวลาให้กันอะไรแบบนี้มีคนบางคนอย่างน้อยหนึ่งคนอยากบอกรักคุณแต่เขายังไม่กล้ามีโอกาสที่เขาจะกำลังเก็บความรู้สึกเป็นอย่างมากนะครับคนกันเองเนี่แหละใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูสิขอไพ่ขยายหน่อยนะครับอืมชัดเจน สิบไม้เท้า10 of ones คนกันเองเนี่ยแหละคนกันเองที่มีภาระเยอะเป็นคนบ้างานทํางานหนักที่อยู่ใกล้ชิดคุณณนะเวลานี้ดังกล่าวไปแล้วด้วยว่าเมื่อกี้ว่าที่มีโอกาสจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันด้านธุรกิจการงานดีไม่ดีเป็นเพื่อนร่วมงานกันเองหรือรุ่นพี่รุ่นน้องในแวดวงของคุณนะที่เล็งเลงกันอยู่แล้วมีความชื่นชอบชื่นชมกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าเผยใจสักทีเดียวแล้วเขาจะบอกรักคุณไหมเนี่ยเออเขาจะบอกรักคุณไหม บอกเฮ้ย hey, บอกเฮ้ย hey, มีโอกาสที่เขาหรือเธอจะบอกรักคุณสูงมากราชนีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานรวมแบบนี้ความเป็นราชนีถ้วยและคนธาตุน้ําก็เด่นนะครับวันนี้ธาตุน้ําโดดเด่นมาที่สุดเลยส่วนรองลงมาก็เป็นธาตุไฟแต่ก็ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะการเสี่ยงทายแบบนี้ไม่จํากัดธาตุไม่จํากัดราศีดูได้ทุกธาตุทุกราศีความโดดเด่นหมายถึงว่า คนที่เกี่ยวข้องกับคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ําหรือตัวคุณเองเป็นคนธาตุน้ําแบบนี้นี่คือความโดดเด่นแล้วรองลงมาก็คือธาตุไฟนะครับประมาณนี้นะ้นํากับไฟเด่นมาเลยวันนี้ธาตุาด,ดินเป็นไปได้บ้างธาตุลมยังไม่มีธาตุน้ําเด่นมากๆาแล้วเขามองคุณดีมากนะเขามองคุณดีมากเขายกย่องคุณมากในสายตาเขาคุณดุดราชนีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงนะดังที่กล่าวไปแล้วว่าพลังงานสลับฝั่งกันได้นะ เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองก็ชื่นชมเขามากและเขาก็ชื่นชมคุณต่างฝ่ายต่างชื่นชมกันอยู่แต่ไม่เคยเผยใจอะไรกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับต่างฝ่ายต่างมองกันดีมากมีโอกาสที่จะรอจังหวะเผยใจกันอยู่ทําเป็นเล่นไปหน้าไพ่ออกมาทรงนี้มีโอกาสใจตรงกันนะทั้งหนึ่งถ้วยทั้งราชนินีถ้วยคุณชอบเขาเขาชอบคุณแต่ยังไม่กล้าเผยใจกันเป็นไปได้นะครับมาดูกันต่อสิว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปอืม สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีการบอกรักกันเกิดขึ้นไหมเอโอ้เดอะมูนอาจจะยังไม่มีการบอกรักขึ้นแบบปุบป,ปับฉับพลันวันนี้พรุ่งนี้คงยังไม่ใช่แต่ก็ไม่แน่นะดวงชะตาคนเราบางทีดวงมาแบบนี้แต่เหตุการณ์อาจจะพาไปเออเดอะมูนนี่หมายความว่าไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่ง กำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจกำลังทบทวนบางคนเก็บไปคิดมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนอนไม่หลับคิดถึงการกระสับกระส่ายเอาอยัางไงดีนะจะบอกความในใจเลยดีไหมกลัวเสียเพื่อนอะไรแบบนี้ถ้าเกิดบอกไปแล้วเขาไม่พอใจจะทำยังไงคิดไปสารพัดทั้งคุณทั้งเขานะครับแต่มีโอกาสจะเป็นฝั่งเขามากกว่าที่กังวลอยู่ว่าถ้าเขาบอกรักคุณแล้วคุณจะโอเคไหมผมว่าคุณโอเค <c oughs> ดูกันซิสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป คนคนนี้จะกล้าเผยใจจะกล้าบอกรักคุณหรือไม่อืโอ้โหเขามองว่าคุณมีเสน่ห์ห้าไม้เท้าไฟอบอนเขามองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือหลายหรือพลังงานสลับฝั่งกันคุณก็มองว่าเขามีเสน่ห์มีโอกาสที่จะเป็นฝั่งเขามากกว่าที่เขามองมายังคุณเพราะพลังงานวันนี้เราดูเราถามถึงเขานะครับเขาคนนี้กำลังมองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินน่าจะมีคนเกี่ยวข้องมากมายหรือ ทำนายอีกอย่างกับใบนี้นะก็คือชีวิตตอนนี้กําลังค่อนข้างมีความวุ่นวายมากคนมากความอะไรแบบนี้เขามองว่าถ้าหากสารภาพรักกับคุณบอกรักคุณตอนนี้อาจจะเกิดความวุ่นวายหรือไม่เก็บเงียบไว้ก่อนดีหรือไม่คนรอบข้างจะเห็นด้วยไหมอะไรแบบนี้เป็นไปได้ว่าเขาค่อนข้างแคร์ผู้คนแคร์คนรอบข้างพอสมควรนะครับมาดูกันต่อที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ๊จะมากคนมากความจริงหรือเปล่า <c oughs> เอาจริงจริงคนแวดล้อมก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะ ถ้าไม่แคร์มากเกินไปคนแวดล้อมจะไม่มีผลอ่อยความรักเป็นเรื่องของคนสองคนคนแวดล้อมเป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้นนี่เขารวบรวมความกล้าได้สําเร็จราชนินีไม้เท้าค u e นออฟวอน d ในไม่ช้านี้เขาจะบอกรักคุณมีคนอยากบอกรักคุณจริงๆและจะบอกรักคุณเร็วๆนี้ เตร Salvador, ียมตัวเตรียมใจไว้นะครับคนกันเองมีโอกาสจะมาสารภาพรักคุณคนคนนี้ทบทวนมาเป็นอย่างดีแล้วแล้วเขาจะรวบรวมความกล้ามาบอกรักคุณในเร็วๆนี้สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่เป็นพลังงานที่ดีท่านที่เกิดขึ้นก็น้อมรับไว้ท่านที่ยังไม่เกิดก็รอดูซิว่าจะมีใครเข้ามาแบบนี้หรือไม่อย่างน้อยที่สุดเมื่อราชินีไม้เท้าปรากฏต่อให้ไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ยังทํานายแตกย่อยออกไว้ได้อีกว่าคุณจะมีโชคดีเรื่องการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับไพ่หนึ่งใบมีความหมายมากมายหลากหลายโอ้ พลังงานดีวันนี้มาดูกันต่อเลยนะครับยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้มีเพียงความกังวลเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งแก้ไขได้เดี๋ยวก็สูญสลายหายไปเองนะครับสิ่งดีๆกําลังมาผมเชื่ออย่างนั้นนะครับสถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปโโฮโหเดอะไฮโลฟันสุดยอดดังที่กล่าวไปตอนต้นที่มีเมจิเชียนนี่ สายมดดูดูดวงชอบดูดวงชอบมูอะไรแบบนี้แล้วมีไฮโรแฟนไพ่พระออกมาไพ่พระสังคราชสองใบนี้ไม่ได้ออกคู่กันง่ายๆไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆเมื่อสองใบนี้เมเจอร์เชียนไฮโรแฟนปรากฏออกมาทํานายเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้นะมีโอกาสที่คุณจะได้คู่ครอง ถ้าคุณคาดหวังเรื่องคู่ครองถ้าคุณเป็นคนโสดกําลังจีบใครหรือมีใครมาจีบหรือแม้แต่กําลังจีบจีบกันอยู่คบหาดูใจกันอยู่มีโอกาสลงเอยสารฝันร่วมกันสูงมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นอย่างดีพรใดๆก็แล้วแต่สิ่งใดๆที่คุณอธิษฐานไปสิ่งที่คุณมูไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับนะ ในทางที่ถูกต้องสายขาวแบบนี้จะส่งผลดีเป็นอย่างมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันดูแลความสัมพันธ์นี้อยู่มีโอกาสที่คนที่ใกล้ชิดคุณที่เล็งเล็งกันอยู่เขาจะมาสารภาพรักคุณเปิดเผยความในใจกับคุณอ่ะเขาจะบอกเร็วๆนี้ไหมอืมเขาจะบอกเร็วๆนี้ไหมโอ้โหรวดเร็วทันใจเมื่อเดว,วิลปรากฏก็ต้องทำนายว่าเร็วเร็วในที่นี้มันแค่ไหน ความรวดเร็วระยะเวลาโดยประมาณของการเสี่ยงทยายไพทาโรคำว่าเร็วนี้คือนับแต่ตอนนี้เลยวันนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้สัปดาห์นี้เดือนนี้เป็นต้นไปไปถึงเดือนหน้าเต็มที่ให้ไม่เกิน1 3เดือนนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเสี่ยงทยายไพทาโรเอาเป็นว่าเมื่อเดลว,วิลปรากฏดีคนคนนี้ร้อนใจแล้วนะ คนคนนี้ร้อนรุ่มกลุมใจอยากครอบครองคุณใจจะขาดมีโอกาสจะมาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้ภายในนับตั้งแต่วันนี้ไปไม่เกิน3เดือนจะมีการสารภาพรักกันเกิดขึ้นสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เรามาลุ้นกันนะครับนะถ้าเกิดก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็น้อมรับพลังงานดีๆเอาไว้ไว้เป็นความโชคดีเรื่องอื่นก็ได้เช่นกันเพราะเ mm hmm. ดวิลเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องความรักความใคร่ความสัมพันธ์อย่างเดียวมันหมายถึงทรัพย์สินทางโลกก็ได้ท่านใดไม่ได้หวังไม่ได้คาดหวังเรื่องความสััมพนธ์อยู ขอให้น้อมรับเดวิลนี้เอาไว้เป็นความอิ่มหนำสำราญทางโลกอ้าวรับไว้เลยนะโอเคมาดูกันต่อสิครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่วันนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีการบอกรักกันแน่นอนหรือไม่อ่ะขอไพ่คอนเฟิร์มหน่อยสิเป๊ะเป๊ะกว่านี้นะเวลานี้วันนี้กับไพ่สำหรับนี้ไม่มีเกินวกว่านี้อีกแล้ว4ไม้เท้า r One จะมีความเฉลิมฉลองยินดีใดๆเกิดขึ้นไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือหลายอย่างไพ่ใบนี้ความหมายที่หนึ่งคือความเฉลิมฉลองทั่วไปความสําเร็จในหน้าที่การงานชีวิตส่วนตัวและความหมายสําคัญคีย์เวิร์ดอีกอย่างหนึ่งคือใบนี้เป็นไพ่แต่งงาน ซุ้มประตูวิวาชัดเจนขนาดนี้สี่ไม้เท้าออกมาในบริบทของเรื่องความสัมพันธ์จะมีการสารภาพความในใจมีการบอกรักกันแม้แต่บางคนมีการขอเป็นแฟนกันหรือคนที่คบกันมานานแล้วมีโอกาสถูกขอแต่งงานอ้าวสถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่น้อมรับไว้ก่อนแล้วคอยดูกันไปนะครับก็ขออวยพรให้เกิดขึ้นจริงนะครับวันนี้ยินดีด้วยมากๆโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความจเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ